คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมต้องมีลิขสิทธิ์ เตรียมรับชม เชิญพบกับพรีเซนเตอร์พวกเราในคลิป นี้ที่ท่านดูด้วยใครไม่รู้ โปรดถอดสมองตอนรับชมก่อนนี้สมองท่านจะระเบิด ตอนที่หนึ่งพี่คือใครน่ะ
เออแอนกันเลยสันเลยก๊อปคลิป WE STORY หมดเลย <laughs> จริงอ่ะ ตอนเนี่ย ก๊อปคลิปหมดเลย
ก็แบบคลิปอะไรอันหนึ่ง
โอ้ผมก๊อปคลิปมาเลยครับ WE STORY ครับต้องโคตรดีเลยครับ
เอ้ยอ่านนู่นยังอ่ะ
เดี๋ยว
ก๊อฟอ่ะ
พี่คือใครอ่ะ
ตำรวจ
เฮ้ย
เอ้ยอยู่นิ่งๆก่อน
Hours later.
คุณตำรวจทำอะไรอ่ะเขาเป็นคนด่านอะไรอ่ะ
อันนี้
กฎหมายลิขสิทธิ์ ความหมายของลิขสิทธิ์คือสิทธิทางกฎหมายที่มอบแก่ผู้สร้างสรรค์ผลงานที่ไม่ให้เกิดความซ้ำดัดแปลงการมีสิทธิงานศิลปกรรมงานภาพยนตร์งานเผยแพร่ครับเสียง การละเมิดลิขสิทธิ์ความซ้ำดัดแปลงเผยแพร่มีลิขสิทธิ์และคุ้มครองสิทธิเจ้าของมีสิทธิทำเพียงผู้เดียว บทกำหนดโทษละเมิดลิขสิทธิ์โทษปรับถึงหนึ่งหมื่นถึงแสนบาทหรือจำทั้งปรับ พี่จะปรับผมไม่จริงเลยเลย
ได้ ตังค์อะหนู
พี่แล้วมีอะไรไหม
พรบสิทธิบัตรแบ่งออกเป็นสามประเภท สิทธิบัตรการประดิษฐ์สิทธิบัตรผลิตภัณฑ์ออกแบบ อนุญาตอนุญาตอะไรวะ อนุสิทธิบัตร อายุการคุ้มครองสิทธิ์ สิทธิบัตรการประดิษฐ์ยี่สิบปีสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์สิบปี อนุสิทธิบัตรหกปี
กำหนดโทษการละเมิดสิทธิบัตรนั้นไม่เกินสองปีหรือไม่เกินสี่แสนบาททั้งจำทั้งปรับผิดอาญายอมไม่ได้พี่คงไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่มีตังค์เหรอ
หมดตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเจอเด็กเปียก๊อปคลิป โดนตำรวจพรากผู้เยาว์ตอนนี้จะส่ง หน่วยคอมมานโดไปนะครับ
ไม่รู้จะปิดยังไงดีวะ แล้วก็แบบนี้แล้วกันเอง
part สอง จากบัวขาวไม่รู้มันเสร็จเมื่อไหร่ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งวันนั้นแหละ
จากวันนี้ก็มีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา